สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยกสิพาไปตามแนวทาง จากอาจารย์เซียนซาอูผ้าโชคลาวสตาร์เนาะค่ะ ลาวสตาร์ของเฮามื้อวานนี้ก็เข้าตรงๆ48 สามตัวของเฮาก็เข้าโตโตดเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมก็คือสิเห็นเนาะค่ะ มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาว่าลาวสตาร์ รอบจักทุ่มว่าซั่น อันนี้เป็นรอบ3 โมงเด้อค่ะ3 โมงบ่าย3 โมงกว่าๆนี่เนาะค่ะ บ้านเฮาก็สิบ่าย3 โมงกว่าๆ ลาวสตาร์บ่แม่น3 ทุ่มเด้อค่ะ พี่น้อง FC ให้เบิ่งให้ฟังให้มันคัก ลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอูนี่บ่าย3 โมงกว่าเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เฮามักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง มื้อวานนี้มันก็เข้าตรงๆสามตัวก็เข้าตัวโต๊ดเนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อว่าทางอาจารย์เซียนซาอู เพิ่นสิให้แนวทางไว้ตัวใด เฮาก็ มาเบิ่งมาฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็เตรียมสมุดปากกาจดเอาไว้ไปพร้อมกันเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็รออยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีครับผม ได้โชคมันกับบ่น้อเมื่อวานนี้ FC เฮา ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ของจันเซียนสวานนี่ก็เข้า สามตัวโต๊ด สองตัวบน สองตัวบนนี่ หันแอดมินเราบอกไปว่า48บ่แม่นเด้อมันออก846ของแขนเซียนซาอุเพิ่นให้46ตรงๆเด้อถูกตรงๆ
บ่
ถูก46 เออ46อันแอดมินเราก็บ่ได้เนาะเรา <laughs> เข้าป่า
เข้าป่าหา
พี่น้องแล้วเข้าป่า 46ตรงๆเนาะเลขบนก็บ่ได้ตัวโต๊ดพร้อมเนาะเมื่อวานนี่ก็โอเค สมควรจะแบบผิดหวังจากทางนั้นก็มาได้ทางนี้ก็โอเคอยู่ดอก อยู่ได้ทางนี้ไปเสียทางนั้นก็ไม่รู้ละ FC เนาะ เอาตามต่อตามต่อ เอาจดตามด้วย FC วันนี้จด โดดเด่นเลขเด่นลาวสตาร์
เลข
เลขเด่น9กับ 2วิ่งรูดได้9กับ2วิ่งรูด9
เด่น 9
2
9 2ค่ะ
วิ่งรูดเด้อ FC เด้อ2กับ9นี่เอา2ตัว78 79 70
78 79 70ค่ะ
48 49 40
48 49 40มันสิบ่ออก48ตัว แอดเว้าผิดนี่บ่ซั่น
ครับ ออกผิดกับมาออกจิตเต็มๆเหมือนกันละ48เอา3ตัว
<laughs> สามตัว
147 40
1 4 7 2 4 0
3 4 9 0 8 7
3 4 9 0 8 7ค่ะ
อันนี้เป็น3ตัวละเฮาวันนี้เนาะ
ค่ะ
FC มักนี่ที่สอบอะเจ็บไว้พิจารณา มันก็พอเล่นนี่ดอกสตาร์มันก็เสมอมันก็ได้ง่ายนี่ดอก เขากับน้องเดียวกันพอเจอคือกันนี่ละเมื่อคืนเล่าพัฒนาเล่าพัฒนาใส่มือหมูเนาะ
โอ้ยแม่น
เอากะ
อายอีหยัง
จะ
อายอีหยังมาอายฝนหรืออายหยังเนาะบัดนี้หนาวขนาดเด้อบัดนี้ นั่งอยู่ข้างนอก
อายหิมะบ่
บ่
โอ้โห วันฝนมันนำอีกอะดิ
แม่นหนาว
หาเอฟซีใจเสียดูกันมักตรงนี้ละเลขกันเมื่อนี้กะ78กับ นี่ละ78กับ49นี่ละเมื่อนี้78กับ49นี่มัก
เอาทวนให้เพิ่นฟังแหน่
ลาวสตาร์เนาะมักส่วนตัวเด้อ
ทวนให้เพิ่นฟัง
เอา ทวนอีกรอบทวนอีกรอบเด่น92วิ่งรูด9กับ2 FC คนไหนชอบ2วิ่ง2เลย2ชอบ19วิ่ง9วิ่งรูด2ตัว78 79 70 48 49 40 3ตัว147 240 349 087 FC ผู้ใดมักผู้ใดสอบก็ เก็บนำไปลงทุนผู้คนบ่มาประสบกับพานเฮาให้เป็นแนวทาง มันจะมีเสมอมีทุกวันเล่นได้ทุกวันลาวสตาร์ประมาณ บ้านเราบ่าย 3 โมง ที่ประเทศซาอุมันก็ออกแล้วประมาณ 11 โมง 11 โมง 40ก็ตีราคาไป ก็บ่าย 4 โมงมันบ้านเราออกไปเสร็จแล้วนั่นเลย ก็บ่าย 3 โมงเข้าไปดูได้เลยลาวสตาร์ บ้านเรา รอบบ่าย 3 โมง ว่าออกจากลาวสตาร์มันก็ไปฮานอย มัน ติดต่อกันไล่ๆกันนั่นแหละเวลา เอาสุดท้ายท้ายสุดก็ให้ FC โชคโชคปังๆเด้อวันนี้เด้อ รวยกันทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ ก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางลาวสตาร์มื้อนี้ ลาวสตาร์ของเพิ่น ถ้า FC มักชอบก็จั่งค่อย จัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดบ่มักก็ผ่านไป ถ้ามักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ อยากให้พี่น้อง FC เฮาถูก เลขที่เพิ่นลงมาสู่คนล่ะค่ะ บ่อยากให้ ผิดให้พลาด มันก็ มีผิดแหน่ถูกแหน่ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ผิดถูก มื้อผิดมื้อถูก เฮาก็ มันก็เป็นของธรรมดาล่ะเนาะค่ะ สิมันเข้ามาถูกซุมื้อมันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ พี่น้อง FC เฮาก็เล่นให้ระมัดระวังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮา มีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวังเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้ มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีค่ะ